Good morning. Welcome to PYTC Resort.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PYTC Resort ค่ะ
My name is Patrari Seng Saikaew. I would like to information you about PYTC Resort.
ดิฉันนางสาวอิสยาพรสุขคตวันนี้เราจะมาแนะนำห้องพักค่ะ
This is double room with garden view and lake view.
นี่คือห้องเตียงเดี่ยวค่ะ ที่มาพร้อมกับวิวสวนและวิวแม่น้ำค่ะ
This one key card.
และนี่คือคีย์การ์ดค่ะ
You can put key card here to open the electric and the light.
และลูกค้าสามารถใส่คีย์การ์ดในช่องนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเปิดไฟและระบบไฟฟ้า
This is refrigeration.
และนี่คือตู้เย็นค่ะ
We give two bottles of water free, not charge.
และเราจะให้บริการน้ำฟรี2ขวดค่ะ
This is the bathroom.
และนี่คือห้องน้ำค่ะ
With amenity inside for you.
ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องน้ำค่ะ
Cotton bud.
และนี่คือ cotton bud ค่ะ
Body lotion.
โลชั่นทาตัวค่ะ
Shower gel.
เจลอาบน้ำค่ะ
Shampoo.
และนี่คือแชมพู
And body lotion too.
และโลชั่นค่ะ
We have PYTC Cafe over there.
และเราก็จะมีคาเฟ่อยู่ฝั่งนั้นค่ะ
You can order something to drink at cafe.
ลูกค้าสามารถไปใช้บริการที่คาเฟ่ได้ค่ะ
Enjoy your stay with us. Thank you.
ขอให้มีความสุขในการมาใช้ห้องพักของเราค่ะ